อ่าพี่ยอด อ้า น้องสมิธน่ารักมาก จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ ตาบวม ตาบวม สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับ YamaAim นะคะใน DOitAll จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ คลิปนี้นะคะ เอมยังอยู่ในห้องเหมือนเดิมนะคะ ปีนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็ถ้าใครมีแบบว่าร้านน่าสนใจน่าสนใจก็เสนอเข้ามาได้นะคะ ให้แบบออกไปทำคอนเทนต์ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะเฉาๆแหละ อยากจะออกไปกิน อยากจะออกไปทำคอนเทนต์กินมากๆเร็วนะคะ ใครเจอร้านน่าสนใจก็ส่งมาให้ได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้พออยู่หน้าคอมใส่หูฟังประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือเอมก็จะมา React เป็นการอัดคลิป React แล้วทุกคน ซึ่งเป็นคลิป React คลิปที่สองนะคะของช่องเอม แล้วก็เป็นคลิป React ที่สองของปีนี้ สองห้าหกแปด ในคลิปแรกอ่ะเอมได้ทำการ React เอ็ม วี หน้าชัดหลังเบลอใช่ไหมหรือว่าโฟกัสนะคะของวง Terashi ไปแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิป React อันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ออกจากวง Terashi ไป เพราะว่า Terashi เนี่ยเพิ่งออก เอ็ม วี Special มา ชื่อเพลงบอกรักทุกวันนะคะ หรือว่า Love You Baby นั่นเอง เป็นเหมือนแบบ เอ็ม วี Special เป็นเพลง Special จริงๆที่เราเนี่ยทุกคนแฟนคลับทุกคนเนี่ยได้ฟังพร้อมกันตอนเวที Japan Expo สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานะคะ ที่ Central World แล้วเพลงมันก็ดีมาก เป็นเพลงช้าๆ ซึ้งๆ แล้วก็ค่อนข้างแบบติดหูดีมากทุกคน แล้วก็ Terashi ก็ ถ่ายทอดเพลงช้าๆ ซึ้งๆ อันเนี้ยออกมาได้ค่อนข้างดี เรียกเรียกได้ว่าแบบมันพลิกโฉมของ Terashi เหมือนกันนะ เพราะปกติเราจะเห็นแบบ Terashi เนี่ยเต้นแต่เพลงที่แบบสนุกสนุกใช่ไหมเพลงเร็วๆ มีการแบบเออเต้นได้อะไรได้ แต่เนี่ยคือเพลงช้า ต้องเรียกว่าเป็นเพลงช้าแทบจะเพลงแรกของ Terashi เลยมั้ง แล้วก็เป็นเพลงที่เป็นภาษาไทยอีกแล้วนะคะทุกคน หลบสปอยมาเยอะมาก คือ เอ็ม วี เขาออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าอีนี่ก็ยังไม่ได้ดูสักทีนะคะ แล้วก็พยายามหลบสปอยมาโดยตลอด เพื่อจะมา React ในวันนี้นั่นเองนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักวง Terashi นะคะ เอมได้มีแนะนำวง Terashi ไปแล้วนะคะ ในคลิป React เพลงหน้าชัดหลังเบลอนะคะ ที่ผ่านมาก็ไปดูที่ตัว ไอ ได้นะคะ เอ็มแปะตัว ไอ ไว้ให้ก็ไปดูได้ว่า Terashi เนี่ยเขามีที่มาที่ไปเป็นมายังไงมี member คนไหนบ้างนะ ตอนนี้ Terashi ก็จะมีแบบไปออกรายการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะแยะเหมือนกัน ก็สามารถไปติดตามผลงานหรือว่ารายการต่างๆนะคะของ Terashi ได้เหมือนกันนะคะ เข้าเรื่องแล้ววันนี้เราจะมาดู เอ็ม วี Special บอกรักทุกวัน Love You Baby และเป็นเพลงที่เอมเนี่ยเอามาตั้งเป็นแบบเสียงเรียกเข้าแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเพลงมันเพราะแล้วมันก็ติดหูจริงๆนะคะ เพราะงั้นไม่รอช้าเราไป react กับเอมเลยดีกว่านะคะ ไปดูพร้อมๆกันว่าบอกรักทุกวัน Love You Baby ของ Terashi นะคะ เอ็ม วี เขาจะเป็นยังไง <laughs> เขินทีที อ่าพี่ยอด ปรับ เอช ดี แป๊บ โอ้ พี่เบน เขามีความละมุนขึ้นเรื่อยๆนะพี่เบนนะ นะปาน เออมีความ long take นะ เป็น เอ็ม วี ที่มีความ long take เออ เขามีความแบบ long take นะคะ มันมีความ close up อะ เออ ดีจัง เห็นแบบทุกคนชัดมาก <laughs> น้องสมิธน่ารักมาก ไปลูกไป เออ <laughs> โอ้ยน้องน่ารักมาก แล้วคือสีเสื้อน้องกับสีผมน้องสีเดียวกันเลย เออ <laughs> พี่ยอดก็คือจับของกินตั้งแต่เริ่ม เอ็ม วี ตั้งแต่จนถึงตอนนี้ <laughs> พี่โลแรปดีมาก จริงๆตั้งแต่โฟกัสแล้วที่รู้สึกว่าแบบว่า skill การแรปของพี่โลแบบน่าจับตามองนะคะ โอ้ยน้องสมิธน่ารักมากอ่ะ ไม่อยากให้น้องเปลี่ยนสีผมเลยอ่ะ <laughs> สีผมแบบใน เอ็ม วี ดีดีมาก อ้ายน้องวิงตา โอ้พี่เบน Love you la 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 love you love you baby พ่อหนุ่มหมีแล้วเนี่ยพี่ยอดเนี่ย พ่อหนุ่มใส่ชุดหมี Love you love you baby อย่าลืมไปเล่น challenge กันนะคะ บอกรักทุกวัน เออทีทีโอ้เพลงที่ทีทีเขาดีนะ เขาแบบ เขาสดใสมาก เออ โอ้ยที่จริง เอ็ม วี มันมีความน่ารักนะ แนวแนวแบบ แนวแนวโฟกัสเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันมีความ long take มันดูเป็นธรรมชาติเนี่ยหมวกหลุดฉันเห็น <laughs> น้องสมิธทำหมวกพี่ยอดหลุด แต่ว่าน่ารักมาก <laughs> เอ็นดู เอ็นดูความแบบ long take แล้วมันจะเห็นอะไรต่ออะไรแบบ น่ารัก อุ้ยนี่เสียงใคร <laughs> เสียงคุณพ่อมอยอะ แอบปั้งดีเลย์นิดนึงนะคะจบแล้ว เรียบร้อยนะคะกับ เอ็ม วี บอกรักทุกวัน Love You Baby ของ Terashi นะคะปรบมือ ปรบมือให้ทั้ง Terashi แล้วก็ปรบมือให้ทั้งเลนเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ นี่ว่ามันเป็นการถ่าย เอ็ม วี ที่ค่อนข้างจะน่ารักนะ เพราะมันมีความ long take ใช่ไหมทุกคน มันจะไม่ได้มีความแบบตัดฉับตัดฉับเป็นแบบ cut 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 เป็น take take กันนั้นอะไรเงี้ย พอมันเป็น long take ก็รู้สึกว่าเออมันเห็นความเป็นธรรมชาติของทุกคนอยู่ในนี้อะไรเงี้ย แล้ว เอ็ม วี มันมีความแบบน่ารักตะมุตะมิอ่ะ จริงๆ vibe ของความน่ารักมันมาตั้งแต่ เอ็ม วี หน้าชัดหลังเบลอแล้วแหละทุกคน แต่ว่าพอมาเป็นอันนี้เป็นเพลงช้าๆ ซึ้งๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็เลยแบบเออมันให้ความตะปุตะปิมากขึ้นของเมม Terashi แต่ละคนนะคะ เออ น่ารัก เป็นอะไรที่รู้สึกว่าคุ้มค่าในการหลบ spoil มาโดยตลอด แต่ว่า เอ็ม วี นี้ก็คือแบบน่าจะแบบชมน้องสมิธไปเยอะมาก เพราะแบบสีผมน้องเหมือนสีเสื้อเลยชอบชอบชอบความคุมโทนสีผ้า แล้วน้องแบบน่ารักมาก เล่นกล้องเล่นอะไรดีมาก ทุกคนน่ารักค่ะ พี่โลน่ารัก พี่ยอดน่ารัก พี่เบนก็น่ารัก ทีทีนะปัน ที่สุดเลยนะคะ ก็ Terashi ยังคงทำให้ไม่ผิดหวังเหมือนเคยนะคะ ใครที่อยากจะไปดู เอ็ม วี บอกรักทุกวันแบบเต็มๆ ไม่ดูจอเล็กในคลิปเอมก็สามารถ search ได้นะคะ บอกรักทุกวัน Terashi ใน เอ็ม วี ตอนนี้ยอดวิวก็คือ เออ เจ็ดจุดเจ็ด เค แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไป ปั่น เอ็ม วี ไปดู เอ็ม วี บอกรักทุกวันของ Terashi กันได้นะคะ ไปช่วยๆกันดันเนาะ เขาเรียกว่าเป็นไอดอลชายของประเทศไทยเรานะคะ ให้เขาสามารถไปได้ไกลกว่านี้ สนับสนุน Terashi ให้ไปได้ไกลกว่านี้ เขาจะได้ผลิตเพลงน่ารักน่ารักเพลงดีๆนะคะ ออกมาให้พวกเราได้ฟังกันเยอะๆนะคะ ก็ฝากผลงานของ Terashi ไว้แล้วกันนะคะ บอกรักทุกวันสามารถฟังได้ในทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะคะ เอ็ม วี ก็สามารถดูได้ใน YouTube นะคะ ใน YouTube Music ก็มีเพลงที่เป็น เอ็ม พี สาม แล้วเหมือนกัน เพราะว่าเอ็มเอาใส่ playlist ไว้ในรถก็คือฟังมันวนไปทุกวันทุกวันนะคะ เจอบอกรักทุกวันเนี่ยตลอดเลยนะคะ ก็ไปติดตาม Terashi กันได้นะคะ แปะช่องทางติดตาม Terashi ให้อีกนิดนึงแล้วกันตรงนี้ ปิ๊ง ไปติดตาม Terashi ได้นะคะ รวมถึงแพลตฟอร์มแยกเดี่ยวของ member ทุกๆคนนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้เหมือนกันนะคะ และสำหรับใครที่ดูเอมมาจนถึงตอนนี้นะคะ คลิป react ที่สองของเอมเป็นยังไงบ้าง ก็ก็หน้าตาก็ประมาณนี้แหละนะคะ ก็หวังว่าจะมีคลิป react เพลงอื่นๆมาต่ออีกนะคะ แล้วก็หวังว่าในปีนี้ก็จะได้เสิร์ฟคอนเทนต์ที่น่าสนใจกับทุกๆคนต่อไปอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอมนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าในคลิปถัดไปเอมจะเอาอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะ ก็ฝากช่อง DOitAll นะคะ ไว้ต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Terashi ด้วยนะคะ เพราะงั้นวันนี้เอมไปก่อนแล้วกัน เป็นการอัดคลิป reaction ที่แบบยังไม่ได้แบบ <coughs> หิวน้ำ <laughs> ก็เป็นการอัดคลิป reaction ที่ยังไม่ได้กินข้าวอีกแล้ว เหมือนแบบตื่นมาแต่งหน้าแล้วก็อัดเลย <laughs> ก็ฝากติดตาม DOitAll ต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพ เอ้ย ตอนคลิปที่เอ็มอัดตอนนี้น่าจะเป็นช่วงสงกรานต์พอดีเลยนะคะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ใครออกไปเล่นน้ำก็ดูแลตัวเองนะคะ หลังจากที่สงกรานต์ผ่านไปเราจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะ จะได้ไปทำงานอย่างสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายนะ